ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรัก สามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้และก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการสารงานยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการยุติธรรมพบประชาชนนะครับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับนายนพรัตน์สุตมานักวิชาการยุติธรรมจากกลุ่มงานพัฒนาและส่งเสริมระบบงานยุติธรรมสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬครับ ก็วันนี้นะครับต้องขออภัยนะครับมาช้านิดนึงอ่าเนื่องจากว่าแว้นมอเตอร์ไซค์มานะครับก็จะใช้เวลาในการอ่าเดินทางเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับที่ไม่อยากที่จะ พลาดนะครับในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬเราได้รับทราบนะครับถึงโครงการดีๆที่ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬนะครับร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในโครงการเสริมสร้างให้ความรู้กฎหมายขั้นพื้นฐานให้กับประชาชน พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬเรานะครับทั้งแปดอำเภอ ซึ่งนะครับทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬเราก็ได้มีการประชุมวางแผนนะครับกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับถึง แผนการปฏิบัติงานนะครับการจัดโครงการในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอำเภอบุ่งค้าอำเภอศรีวิไลอำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญอำเภอบึงค้า อำเภออำเภอปากคาดนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับอำเภอบึงโขงหลงแล้วก็อำเภอเซกาที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็จะเป็นลำดับของพื้นที่อำเภอที่ทาง จะ อบจ.บึงกาฬนะครับร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬแล้วก็สำนักงานคุมประพฤติเนี่ยวางแผนร่วมกันในการจัดโครงการ ตามลำดับดังกล่าวนะครับซึ่ง โครงการครั้งแรกเนี่ยนะครับก็จะจัดในพื้นที่ของอำเภอบุ่งคล้านะครับซึ่งจัดจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกันในวันที่สามสิบอ๋อขออภัยครับในวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้นะครับซึ่ง ก็จะจัดใน ใช้พื้นที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบุ่งค้านะครับซึ่งประกอบไปด้วยสามตำบลอ่านั่นก็คือในพื้นที่ของ ตำบลหนองเด่นนะครับตำบลบุ่งค้าแล้วก็ตำบลโคกกว้างนะครับกลุ่มเป้าหมายจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบหกท่านอ่าก็จะมีในส่วนของอ่าพี่น้องนะครับประชาชนในพื้นที่ ในแต่ละหมู่บ้านเป็นตัวแทนนะครับซึ่งเราจะใช้วิธีการในการ รวบรวมรายชื่อนะครับผู้เข้าร่วมเนี่ยผ่านทางศูนย์ยุติธรรมชุมชนในแต่ละตำบลนะครับซึ่ง ศูนย์ยุติธรรมชุมชนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับถ้าพี่น้องประชาชนยัง ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าศูนย์ยุติธรรมชุมชนคืออะไรแล้วก็สถานที่ตั้งอยู่ณที่ไหนนะครับนั่นก็คือ ตั้งอยู่ในที่ทำการนะครับของอบต.แต่ละแห่ง ท้องถิ่นในแต่ละแห่งของ เขตพื้นที่การปกครองนะครับแต่ละ อำเภอตำบล นะครับในแต่ละอำเภอก็จะมีอบต.นะครับที่อยู่ในกระจายอยู่ในทุกตำบลนะครับที่พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่พี่น้องอยู่ตำบลไหนนะครับก็ไปติดต่อขอรับ งานบริการ ได้ที่ อบต.นั้นนะครับก็คือศูนย์ยุติธรรมชุมชนเราเนี่ยก็จะมีที่ตั้งอยู่ในอบต.แต่ละแห่งนะครับทั้งเทศบาลด้วยนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่ออาสอบถามถึงงานบริการด้านกระบวนการยุติธรรมได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานบริการสำนักงาน ยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬนะครับไม่ว่าจะเป็นการขอรับคำปรึกษาทางด้านกฎหมายนะครับขอรับเงินช่วยเหลือจากกองทุนอขอรับเงินเยียวยานะครับจากทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬในส่วนของผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญานะครับ ก็สามารถที่จะติดเข้าไปติดต่อขอรับงานบริการในพื้นที่ อบต.หรือว่าเทศบาลในพื้นที่ของท่านได้เลยนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวนะครับที่ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้ประสานขอความร่วมมือไปที่ศูนย์ยุติธรรมชุมชนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรวบรวมรายชื่อในแต่ละหมู่บ้านซึ่งในเขตพื้นที่ของอำเภอบุ่งค้าเนี่ยนะครับก็จะได้รับจัดสรรนะครับในส่วนของ ผู้แทนในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจำนวน หกท่านนะครับหกท่านอันนี้ก็ทางศูนย์ยุติธรรมชุมชนหรือว่าอบต.ในพื้นที่เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการประสานไปยังผู้นำชุมชนนะครับหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง โดยตำแหน่งนะครับผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะเป็นคณะกรรมการศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะครับตามคำสั่งของจังหวัดบึงกาฬเนี่ย ไปโดยตำแหน่งเลยนะครับดังนั้นแล้ว ผู้แทนนะครับก็จะได้รับ คัดเลือกนะครับจากผู้นำชุมชนในการรวบรวมรายชื่อผู้เข้าร่วมในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยส่งมายังอบต.หรือว่าศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะครับทางศูนย์ยุติธรรมชุมชนก็จะส่งรายชื่อผู้เข้าร่วมในพื้นผู้เข้าร่วมโครงการในพื้นที่เนี่ยส่งต่อมายังสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมในการที่จะออกไปให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับในการบรรยายนะครับ ความรู้ด้านกฎหมายขั้นพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงนะครับ กฎหมายแล้วก็กระบวนการยุติธรรมมากยิ่งขึ้นโดยเราได้รับความร่วมมือนะครับ จากทั้งหมดหกหน่วยงานด้วยกันหน่วยงานแรกเลยนะครับขาดไม่ได้ก็คือเป็นหน่วยงานที่เป็นผู้ สนับสนุนงบประมาณนะครับนั่นก็คือทางอบจ.จังหวัดบึงกาฬอ่าแล้วก็หน่วยงานที่สองนะครับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นผู้เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณนะครับร่วมกับทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬนี่ก็เป็นสามหน่วยงานแรกแล้วก็อีกสามหน่วยงานหลังนะครับที่จะเป็นผู้บรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายในช่วงบ่ายนะครับก็จะมีในส่วนของสำนักงาน ปปช.นะครับป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นผู้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนนะครับการปราบปรามทุจริตต่างๆว่ามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรนะครับหน่วยงานต่อมาครับเป็นหน่วยงานจากอัยการอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ อ่าก็จะมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายมรดกกฎหมายการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทอะไรต่างๆนะครับที่จำเป็นให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้มากยิ่งขึ้นและอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่ขาดไม่ได้เลยที่ประชาชนอาจจะยังไม่ค่อยทราบถึงขั้นตอนการขอรับงานบริการต่างๆนั่นก็คือสำนักงานบังคับคดีนะครับว่าขั้นตอนของการบังคับคดีเนี่ยตามกฎหมายแล้วนะครับมีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นหกหน่วยงานนะครับที่จะออกไปบรรยายให้ความรู้ทางกฎหมายขั้นพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬซึ่งเริ่มต้นครั้งแรกนะครับ ก็คืออำเภอบุ่งค้านะครับในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับต่อมานะครับในห่วงของเดือนเดียวกันวันที่ สิบเก้า ธันวาคมก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่อำเภอศรีวิไลจัดขึ้นหนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็จะประสานผ่านทางศูนย์ยุติธรรมชุมชนในอำเภอศรีวิไลนะครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง อ่าจำนวนทั้งหมดห้าแห่งนะครับห้าแห่งศูนย์ยุติธรรมชุมชนทั้งหมดห้าแห่งนั่นก็คือเทศบาลตำบลศรีวิไลนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลชุมภูพรองค์การบริหารส่วนตำบลนาแสงนะครับอบต.นาสะแบงอบต.นาสิงห์นะครับทั้งหมดห้าแห่งเนี่ยประสานขอความร่วมมือที่จะ รวบรวมรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการนะครับในลักษณะเดียวกันกับพื้นที่อำเภอบุ่งค้าซึ่ง พื้นที่อำเภอศรีวิไลเนี่ยก็จะจัดในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีวิไลนะครับและก็ในห้วงเดือนเดียวกันนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ที่ ทางสำนักงานเราได้ประสานนะครับ สถานที่แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับเห็นพ้องต้องกันนะครับว่า ในห้วงของเดือนธันวาเนี่ยควรที่จัดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนั่นก็คืออ่าพื้นที่ของอำเภอ โซ่พิสัยนะครับแต่ แบ่งย่อยนะครับแบ่งย่อยเนื่องจากว่าจำนวนผู้เข้าร่วมค่อนข้างเยอะนะครับเราก็แบ่งซอยย่อยเป็นสองครั้งด้วยกันนั่นก็คือครั้งที่หนึ่งนะครับณหอประชุมที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยอ่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในพื้นที่ของตำบลสีชมพูนะครับ ตำบลคำแก้ว ตำบลถ้ำเจริญ ตำบลเหล่าทองก่อนนะครับ จำนวนหนึ่งครั้ง แล้วก็ครั้งที่สองในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมต่อเนื่องกันนะครับ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัยเช่นกัน เราก็จะจัด อ่า ให้บรรยายให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลโซ่นะครับ ตำบลหนองพันธา แล้วก็ตำบลบัวตูม อ่า ได้ อ่า รับฟังนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็กระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้อง อ่า ให้สามารถที่จะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะ อ่า เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม แล้วก็เข้าใจกฎหมายเบื้องต้นได้ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เป้าหมายของเรา นี่ก็จะเป็นในส่วนของ สาม พื้นที่แรกนะครับ ที่ทาง อ่า สำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬร่วมกับคุมประพฤติ แล้วก็อบจ.เนี่ยได้ร่วมกันวางแผนนะครับ ว่าจะดำเนินการ อ่า ในการที่จะไปจัดโครงการเสริมสร้างให้ความรู้ด้านกฎหมายขั้นพื้นฐานแก่ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่า ก็ สำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ อ่า อยากจะ เข้าเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมรับฟัง อ่า การบรรยาย ให้ความรู้ด้านกฎหมายขั้นพื้นฐานเนี่ยได้นะครับ ในวันและเวลาสถานที่ที่ อ่า ได้ กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดในส่วนของการ อ่า เบิกจ่ายหรือว่าในส่วนของ อ่า สวัสดิการต่างๆ ที่ทางหน่วยงานได้เตรียมความพร้อมไว้ให้กับผู้เข้าร่วมที่ อ่า ส่งรายชื่อมานะครับ อันนี้ก็อาจจะขอสงวนสิทธิ์นะครับ ให้กับผู้ที่จัดส่งได้รับการคัดเลือกจากผู้นำชุมชน แล้วก็ได้รับการ อ่า จัดส่งรายชื่อมานะครับ ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก แต่ถ้าหากว่าตัวเจ้าของรายชื่อไม่มาในวันงานนะครับ ก็อาจจะ อ่า มีการเปลี่ยนนะครับ ให้กับ ประชาชนที่สนใจ อ่า เข้ามารับฟัง อ่า เพื่อที่จะให้สวัสดิการในส่วน อ่า นี้ทดแทนกันนะครับ ก็ เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้อง จังหวัดบึงกาฬ พี่น้องชาวบึงกาฬเราได้ รับรู้รับทราบนะครับ ถึงงานกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ในห่วงของเดือนธันวาคมที่กำลังจะถึง อ่า แล้วก็ ในส่วนของอีก ห้า อำเภอนะครับ ห้า อำเภอเราก็จะจัดในห่วงของ อ่า เริ่มตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง ต้นเดือนมีนาคมนะครับ ลำดับตามลำดับก็คือในห่วงของมกราคม เราจะจัดสองอำเภอนะครับก็คืออำเภอพรเจริญในวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองมกราคมอำเภอปากคาดนะครับก็จัดวันที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับอันนี้ที่ณที่หอหอประชุมที่ว่าการอำเภอปากคาดเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของอำเภอพรเจริญเนี่ยก็จะแบ่งอ่าส่วนหนึ่งนะครับเป็นที่ว่าการอำเภอพรเจริญแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหอประชุมเทศบาลตำบลดอนยะนางอ่าอันนี้วันจันทร์หน้านี้เจ้าหน้าที่เราก็จะไปพูดคุยประสานงานกับทางพื้นที่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสถานที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะมีอีกสองพื้นที่นะครับก็คือพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬ จัดทั้งหมดสามครั้งนะครับวันที่เจ็ด แปด เก้า กุมภาพันธ์ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับในส่วนของเขตพื้นที่ตำบลบึงกาฬตำบลวิสิตตำบลโคกก่องตำบลชัยพร อ่าแล้วก็ครั้งที่สองนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะจัดณหอประชุมโรงเรียนนาสวรรค์พิทยาคมนะครับก็จะเป็นในเขตพื้นที่อ่าตำบลโนนสมบูรณ์ตำบลนาสวรรค์ตำบลคำนาดีตำบลโป่งเปื่อยนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ จัดณหอประชุมโรงเรียนหอคำพิทยาสรรนะครับก็จะเป็นในโซนพื้นที่ของตำบลโนนสว่างตำบลหอคำตำบลหนองเลิงตำบลไคศรีนะครับสถานที่เราก็จะจัดเพื่อที่จะอ่า เราก็มีการคัดเลือกนะครับสถานที่ให้มีความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมแล้วก็ ระยะทางนะครับที่พี่น้องประชาชน จำเป็นจะต้องเดินทางมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยให้มันสอดคล้องแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้ สามารถเข้าถึง งานบริการที่ จำเป็นในการดำรงชีวิตในส่วนของ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการ ทางยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะครับว่ามีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของ พื้นที่ต่อมานะครับพื้นที่อำเภอบึงบึงโขงหลงนะครับก็จัดทั้งหมดสองครั้งนะครับณ หอประชุมเทศบาลตำบลบึงโขงหลงนะครับครั้งแรกครั้งที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ซึ่งก็จะ มีนะครับพื้นที่เป้าหมายก็คือตำบลบึงโขงหลงก็ตำบลโพหมักแข้งนะครับใช้สถานที่ของหอประชุมเทศบาลตำบลบึงโขงหลง แล้วก็ ครั้งที่สองนะครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็จะจัดนะครับโครงการในพื้นที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำ ให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลดงบังแล้วก็ตำบลท่าดอกคำนะครับแล้วก็อำเภอสุดท้ายนะครับของโครงการก็คืออำเภอเซกา ก็จะจัด นะครับโครงการในครั้งที่หนึ่งเนี่ยในวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเซกานะครับ ในพื้นที่ของตำบลเซกา ตำบลซาง ตำบลหนองทุ่มนะครับ อันนี้ก็ไปจัดที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเซกา ครั้งที่สองนะครับ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนประชานิมิตร พิทยานุกูลนะครับ ก็จะให้บริการนะครับ เอ่อ ก็จะจัดโครงการเพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลโปงไห้ ตำบลท่าสะอาด ตำบลท่ากกแดงนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่สาม ก็คือ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะจัด โครงการให้ความรู้ด้านกฎหมายกับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ตำบลบ้านต้อง ตำบลน้ำจั้น ตำบลโศกกาม นะครับ ณ หอประชุมโรงเรียนเหล่าคามพิทยาคมราชมังคลาภิเษก นี่ก็จะเป็น วันเวลาและก็สถานที่นะครับ รวมถึงพื้นที่เป้าหมายที่ทางหน่วยงานได้ วางแผนร่วมกันนะครับ ทั้งสามหน่วยงานก็คือสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็ทางอบจ.นะครับ หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬได้ปรึกษาหารือร่วมกันนะครับ ถึงแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนงานด้านกระบวนการยุติธรรมให้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็ เป็นการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง แล้วก็เท่าเทียมแล้วก็เป็นธรรมนั่นเองนะครับ ตาม นโยบายของทาง กระทรวงนะครับ กระทรวง ยุติธรรม ซึ่งในวัน ในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวจะนำในส่วนของ นโยบาย ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมทั้งห้าหน่วยงานนะครับ ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยมาพูดคุยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึง ทิศทางแนวทางในการที่จะส่งเสริมพัฒนานะครับ ต่อยอด งานโครงการกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ที่ จังหวัดบึงกาฬของเราว่า ส่วนกลางเนี่ยมีการสั่งการนะครับในการขับเคลื่อนงานโครงการกิจกรรมต่างๆในพื้นที่เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ ว่าส่วนภูมิภาคหรือหน่วยงานในระดับจังหวัดเนี่ยจะต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไร หรือว่ามีการ ปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำ ปัญหาในเรื่องของสังคม ปัญหา ผู้กระทำความผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูผู้กระทำความผิดนะครับ ในส่วนของเรือนจำจังหวัดบึงกาฬเอง ในส่วนของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดบึงกาฬ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบึงกาฬนะครับ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬ รวมถึงสำนักงานบังคับคดีจังหวัดบึงกาฬ อีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่อยู่ในสังกัด ที่อยู่ในสำนักงานของ ยุติธรรมจังหวัดนั่นก็คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับก็จะทำงานร่วมกันกับทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม อันนี้ก็จะเป็นงานบริการเพิ่มเติมที่มีให้บริการมี ตั้งอยู่ในสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบึงกาฬที่คอยให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาประชาสัมพันธ์ ถึงโครงการนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเราได้เตรียมความพร้อมแล้วก็รับรู้นะครับว่าเรากำลังจะมีกิจกรรมมีโครงการอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็ในสัปดาห์หน้านะครับ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับว่าเดี๋ยวจะเอา บทบาทภารกิจนะครับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยของแต่ละหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเรามา มาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยน สัปดาห์หน้าเนี่ยหัวหน้าน่าจะมาด้วยนะครับก็ วันนี้นะครับก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่